สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Aolon Smart Ring Gen สาม นะครับ อันเนี้ยไม่ได้เป็นตัวใหม่เพราะมันก็ขายมาพักหนึ่งแล้วนะครับ มี TikToker มีอะไรอย่างเงี้ยรีวิวอยู่พอสมควรนะ มันคือแหวนครับที่สามารถใส่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับ เพื่อความสวยงามแต่ไม่ได้มีแค่นั้นมันสามารถวัดพวกค่าสุขภาพได้นะครับ ซึ่งอ่าถ้านึกไม่ออกให้นึกถึง Galaxy Ring ของ Samsung ก็ได้นะครับ มาแนวเดียวกันเลย แต่ราคาเท่าไหร่ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย นั่นเองนะครับ ถูกมากนะ คือซื้อแบบมาลองเฉยๆว่า เอ้ย ฉันจะเหมาะกับการใส่ smart ring ไหมนะครับ ถ้าไม่ชอบเราก็อาจจะไม่ไปต่อหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แทนที่จะซื้อแบบของราคาหมื่นหนึ่งแล้วแบบ เอาฉันไม่ชอบจะขายออกก็ขายยากอีกนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็อวดอ้างสรรพคุณหลายอย่างนะ ทั้ง ไอ พี หกสิบแปด ทั้งน้ำหนักเบา ทั้งแบตเตอรี่ สิบ วันนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์อื่นๆนะครับ ก็คือหลักๆก็คือจะมีวัดค่า blood oxygen นะครับ มี เอส พี โอ ทู มีวัดการนอน มีเรื่องของ gesture ที่สามารถใช้แทนชัตเตอร์กล้องได้นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีอื่นๆนะ อ่ะ โอเค ซึ่งตัวจริงเนี่ยก็ต้องบอกว่าผม ลองมาดูแล้วก็แบบ เอ้ย มันก็ดูดีนะ ในราคา เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ ผมว่าโอเคเลย คือถ้ามองเผินๆเนี่ยมันก็คือแหวนเนาะ แล้วข้างหลังข้างตัววัสดุมันเป็นโลหะอยู่แล้วนะครับ ก็คือ ทนทานแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเบาพอสมควรเลย ซึ่งด้านในเนี่ยมันก็จะมีอ่าพวกแผงวงจรแบตเตอรี่อะไรต่างๆที่เป็นโพลิเมอร์ด้านในนะครับ ส่วนไอ้กลมๆเนี่ย คือจุดเอาไว้แบบเสียบชาร์จนะครับ ก็คือจะเป็นสายชาร์จ magnetic แบบนี้นะ ซึ่งสายแถมมาในกล่องเนี่ยโหน้องนี่บอบบางมาก นึกว่าถั่วงอกนะ ก็คืออ่าเรา นะครับนี่ ทำแบบนี้นะครับ แปะเนี่ยมันจะเสียบเข้าประมาณเนี้ย แล้วเราก็เอาไปเสียบกับ ยู เอส บี คอม ซึ่งตัวนี้ก็รองรับเฉพาะช่องที่เป็นฟาเป็นอ่า slow charge จริงๆนะครับ คือเสียบ power bank เสียบหัวชาร์จก็ไม่ขึ้น เออ มันก็เรื่องมากในระดับหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ดีเรื่องของอ่าการออกแบบอะไรต่างๆ ผมว่าก็คล้ายๆกับอ่าของ Galaxy Ring ที่เขาทำมา หรือเป็นพวก Ultra Human อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแหวนแนว smart เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งไซส์อะไรต่างๆเนี่ยคุณสามารถไปวัดได้ตามอ่าตามร้านหรือ ในเว็บเนี่ยเขาจะมีสอนอยู่ว่า เอ้ย วัดค่าวัดแบบ เส้นผ่าศูนย์กลางไง เพราะว่าถ้าซื้อผิดอ่ะใส่ไม่ได้ก็ต้องทิ้งอะนะ หรือให้คนอื่นที่นิ้วพอกันอะไรเนี่ยซึ่งใส่แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จะเป็นซ้ายหรือขวาก็ได้นะสำหรับตัวแอปนะครับ มันเรียกว่า J-Ring นะครับ ก็คืออาจจะใช้ร่วมกับพวกแหวนที่เป็น โอ อี เอ็ม เดียวกันนะหลายแอปนะครับ ซึ่งการใช้งานก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ก็คือแบบอ่า pairing แล้วก็ทำการอัปเกรดอะไรอย่างเงี้ยตามปกติเลยนะครับ เรื่องของอ่า gesture นะครับ ก็คือจะมี remote selfie ที่สามารถอ่าถ่ายเป็นเซลฟี่ตัวเองได้โดยการ gesture เงี้ย เนี่ยปุ๊บ นะครับ ก็สะดวกดีนะ แต่มันไม่รองรับกล้องที่เป็นแอปที่อยู่บนเครื่องนะครับ ต้องเปิดกับตัวนี้อย่างเดียวก็มีข้อจำกัดอยู่ แล้วก็สามารถตั้งค่าพวก heart rate ได้นะครับ ก็สามารถตั้งค่าอัตโนมัติได้ ซึ่งเท่าที่ผมใช้อ่ะมันมีบั๊กหรือมันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือไม่สามารถตรวจสอบการนอนได้ ซึ่งอันนี้ต้องรอท่านอื่นๆมาโพสต์ หรือมาคอมเมนต์นะว่าใช้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองฝากหน่อย แล้วก็เรื่องของการตั้งค่าการเดินอะไรอย่างนี้ตาม ก็มันก็วัดตามปกติอันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เช่นเดียวกับ heart rate นะ ก็คือมีการวัดอัตโนมัติ ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าดูไว้คร่าวๆเฉยๆนะครับ คือไม่ได้แม่นยำอะไรมากนักนะ แล้วก็มีวัดพวกออกซิเจน อันนี้เหมือนจะไม่ได้วัด แบบอัตโนมัตินะครับ ก็คือต้องเซตเอง ก็ต้องบอกว่ามีข้อจำกัดอยู่พอสมควรเลยนะครับ อันนี้จะเป็น exercise ที่ทำงานร่วมกับตัว จี พี เอส นะครับ กับบนเครื่องนี่แหละ กับตัวแหวนนะครับ ก็โอเค ไม่มีอะไร ที่เหลือไม่มีอะไรเลยครับ ไม่สามารถแจ้งเตือนการโทรอะไรต่างๆได้นะครับ การใช้งานก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัว Aolon นะครับ Smart Ring ซึ่งโอเค อย่างที่ผมบอกคือมันเป็น gadget ที่เอาไว้ ใส่เท่ๆ สวยๆนะครับ แล้วก็มี option อะไรต่างๆ เพิ่มมานิดนึงนะครับ และราคาที่เออฉันใช้คำว่า ซื้อมาแล้วไม่ชอบ ซื้อมาแล้วไม่ถูกใจ ก็ไม่ได้เสียดายอะไรมากนักนะครับ แค่หกเจ็ดร้อยบาทนั่นเอง ก็มีให้เลือกสามสีนะ มันมีสีเงินสีทองแล้วก็สีดำนั่นเองนะครับ ใครสนใจผมแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์แล้วก็กดบนคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ